ว่า story นี้เอาจริงๆนะ มันไม่ได้เกิดขึ้นจากเรื่องอะไรเลย คือเขาอยากเล่นกับเราแค่นั้นเองคือเขามาขอเราว่า อยากกระชับมิตร เขาให้เราสร้างเรื่องขึ้นมา ก็เลยเป็น story นี้ เดิมพันเกาะ100ตัว ไม่มี
ก็คืออันนี้ก็คือจบกันกับพี่น้องอ่ะเพราะฝั่งนู้นเขาก็เป็นมิตรกับเราอ่ะ
ไอ้เหี้ยออทิสติกไอ้ควายเด็กเหี้ยน้ำลายยืดไอ้สัตว์
กูจะบอกมึงสั้นๆมันอยู่ในกระสอบเอามันออกมาตั้งบอกว่าลูกอีดอกมึงอย่าออกมาเพ่นพ่าน
กักศพหน่อยกักศพหน่อย
ตายตาย
ตายตายสองตายสองกักศพกักศพหน่อย หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
พวกกูเควิบังเต๋า
กักศพกักศพไปล่างกักศพข้างหลังฮัลโหล HOJO มึงเล่นด้วยกัน
HOJO ย้ายบ้าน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 
กักศพย้ายบ้านหน่อยกักศพย้ายบ้านหน่อยใครบนเขามึงออกมาก่อนสวยสวยพี่แบมกักศพย้ายบ้าน มึงเห็นไหมเขาทุบกันมึงเห็นไหม เฮ้ยเขายืนบุญได้ดีเขาบุญได้ดีอย่าแย่งอย่าแย่งกูเฮ้ย เฮ้ยมึงหลบดิ
ผัวเธอให้ออดที่จะมาเคลียร์ที่อยู่ในต้มไม่คมไม่ต้องมาเชียร์
เย่พวกกูซาเวียฟอร์ไรอะพวกกูซาเวพวกกูบุญลับไปกับบิ๊กเต่าไปทุกวันนาเคถ้ามึงไม่เลิกปากดีเดี๋ยวพวก
คุยเลยไอ้เหี้ย
คือพวกมึงอย่าข้ามเขตถ้าคิดจะเล่นกับซาเวียกูว่าไม่เกินเหตุแจกแลบแท็กเนี่ยกูให้มึงเดินเซฟในมือกูถือสเตจฝัดแต่มึงประมาณเอ็ดและพวกกูมาทุกเขตสัตว์กูไม่ต้องการเบรก
พวกกูไม่ต้องการเบรก
คุยสัตว์
ไอ้หน้าหี
แม่มึงกะลี่ลูกไอ้เหี้ย
คุยไอ้สัตว์เสือกเหี้ยอะไรอะ
คุยพ่อมึงอะ คุยของก่อนไอ้เหี้ยโคตรกากไอ้เหี้ย เกิดตัวนึงเกิดตัวนึงอย่าแย่งกัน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 เฮ้ย
ความจริงมึงไม่รู้คือกูไม่อยากจะฟัง
ออกไหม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 ออก
คุยเลยไอ้สัตว์เหี้ย ไปไป ตาย ไม่ตายวะ ตาย
ไอ้นี่กูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เป็นเหี้ยเลยอ่ะ คุยเลยอ่ะ
ขอแค่พี่กูเปิดโอเคเดี๋ยวกูจะเข้าไปตามแน่เรื่องมันเพิ่งจะเกิดอย่าเพิ่งเตลิดนะเดี๋ยวกูตามแก้เหี้ยมันโดยกำเนิดแค่มองไม่รู้ว่ามึงสันดานแย่มึงรอ
รอโจโจ
เปิดแล้วกัดไม่อุปทานกูอยู่ที่แทรปเฮาส์มองกันอยู่กับซาเวียไม่ใช่อันธพาลแต่กูรับรองน้องๆ
คุยโง่ไอ้เหี้ย
กูจีช็อกมีหน้าเอพีกับคาเทียไม่คุยกับลูก
คุยแม่มึงก็ตายเหี้ยแม่มึงตายเหี้ยแม่มึงตายบ่อยสัตว์
ทีมกู outside every day กูกับม็อบกู outside every day
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไปไปไปเฮ้ย
อยากจะฟังมึงนัดมาเลย any day อ่ะกูมีแต่
เป็นคุยเลยไม่พูดอะไรเหี้ย
คุย
คุยพ่อมึงอ่ะ
คุยบังเต่า we getting paid เมียมึง
คุยตายเอาไม่ตายว่ะ
Walking on the street we carry blue mob พี่น้องกูจากมีนบุรีได้ carry two clock บิวที่น้องกู he carry two thought ก้าวมามองกูเข้านะทั้งพวกมึงน็อก bitch
ปากมึงดีแต่แพ้มึงเป็นควายไรเซียวก็ไม่ได้ติดนะใครจะเด้งหรือว่ามีใครเอี่ยวอยากลองมาเจอในชีวิตจริงมันจะเท่าไหร่เชียวปืนอยู่ในกระเป๋าไม่มีเหตุผลที่กูจะลงไปเดียวกูเพิ่งจะเกมไปเดือนก่อนกูไม่อยากโดนอีกแล้วบอกว่าเลิกปาก
พี่แบมพี่แบม คุยเลยไอ้สัตว์ เป็นเหี้ยอะไรกันพวกมึงอ่ะเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ เป็นเหี้ยอะไรกันไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรเป็นคุยเลยอ่ะแล้วเป็นเหี้ยอะไรไปดับไปดิสัตว์
กูเห็นว่าพี่กูเมาอีกแล้วเด็กมึงมาให้เอาอีกแล้ว เดินลงมาจากฮูดกูออกมาจาก